เรียนท่านวิทยากร ท่านสมาชิกแพทยสภาที่รักและเคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แพทยสภาได้จัดรายการชวนหมอรู้ขึ้นนะคะ โดยร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ กองตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ เนื่องจากว่าเราได้ทราบว่าสมาชิกของแพทยสภาหลายท่านนะคะ ได้ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยล่อลวงทำให้เสียทรัพย์สินไปนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีข่าวเรื่องบำเหน็จบำนาญโดยมากก็มักจะเป็นแพทย์อาวุโสของเรานะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยทาง แพทยสภาจึงได้จัดให้มีการ เสวนาเพื่อชวนให้คุณหมอได้รู้ถึงพิษภัยต่างๆที่เกิดขึ้น โดยวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากวิทยากรหลายท่านนะคะ ท่านแรกก็ท่านเลขาธิการแพทยสภาพลอากาศเอกอิทธพรคณะเจริญนะคะ ท่านที่สองนะคะคือท่านร้อยตำรวจเอกพิเชษศักดิ์นะคะปิยรัตน์สถิต ท่านเป็นรองสารวัตร นะกลุ่มการสนับสนุนทางไฟเบอร์กองบังคับการสอบสวนและสืบสวน กองบัญชาการอาชญากรรมวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ อีกท่านหนึ่งได้แก่คุณธีรศักดิ์สูงลอยรองผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายระบบการชำระเงินนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีทางทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีนะคะนายแพทย์ภาสกรวันชัยจิรบุญซึ่งเป็นผู้ช่วยเลขาธิการ ซึ่งท่านรับหน้าที่นะคะรับผิดชอบในรายการหมอชวนรู้นะคะมาเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายด้วย ในวันนี้เนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์ให้แพทย์นะคะแล้วก็ครอบครัวแพทย์นะคะได้รับรู้นะคะเกี่ยวกับกลอุบายที่ล่อลวงโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ซึ่งมีมากมายเหลือเกินนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการ สัมมนาหมอชวนรู้ในวันนี้จะเกิดประโยชน์ให้แก่พวกเราสมาชิกแพทยสภาทุกๆท่านนะคะและก็ครอบครัว แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ รู้ถึง เล่ห์เพทุบายของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ ก็อีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากร นะคะทุกท่านแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็กองตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ